เนี่ย ห่างจากยอดภูมะเขือประมาณสักสองกิโล นะครับ ฉะนั้นก็เหมือนกับเป็นทางขึ้นถูกใช่ ทางขึ้น เอ่อไม่ใช่แค่ยึดแค่ตัวภู ต้องจัดการบริเวณทางขึ้น ครับ ภูด้วย ครับ เพื่อให้มันให้มันปลอดภัย ใช่นะเอ่อเช่นเดียวกันกับช่องโลนอาวกับพานหินแปดก้อนถูกไหมฮะ
บัดนี้เป็นครั้งที่สามสิบแปด ตรงกับวันที่ สิบเจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ก็จะเป็นทางขึ้นทางทิศตะวันออก ทิศตะวันตกเหนือ
ข้าพเจ้านายพิสพลภูสุ
ทิศตะวันตกของภูมะเขือ
นันตกุลโอเล็กพิสพลสามหนึ่งสอง
ห้วยตะมะเนียอยู่ทางตะวันออกของภูมะเขือ
ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์
ฉะนั้น มันก็ ช่วงชิงสามสี่พื้นที่นี้ที่เป็นทางขึ้นภูมะเขือท่านคิดว่า
ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา
น่ากังวลยังไงบ้างครับ
และเป็นอาจาริยบูชา
ถ้าถ้า จะน่ากังวลก็คือว่า
แด่องค์พระควัมปิติเถระเจ้า
จาก ห้วยตะมะเนียขึ้นไปพลานอินทรีจะขึ้นไปมันจะไปเจอที่ถ้ำพระ
องค์หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา
แต่นี่ถ้ำพระเราก็ยึดอยู่ข้างบนอยู่แล้ว
ต่อทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี
อันนั้นเขาก็ขึ้นยาก นะครับ ทางที่ขึ้น
ขอเทพเทพาเจ้าทั้งหลาย
ได้ง่ายก็คือน่าจะขึ้นทางด้านช่องโลนาว
โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้
นะเพราะ นะพอขึ้นขึ้นช่องโลนาวเนี่ย
ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์
จะห่างจากยอดภูมะเขือเนี่ยประมาณสักสามกิโล
และเทพเทวดาทั้งหลาย
นะครับ ขึ้นไป
โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป
มันมีทาง ลาดสามารถที่จะขึ้นได้คำว่าช่องเนี่ยก็คือช่องทางสามารถที่จะใช้สัญจรได้ ถึงเรียกช่องนะครับทีนี้ หลักของทางด้านภูมะเขือเนี่ย ในอดีตสมัยที่เป็นอยู่ ก็จะมี
ชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาริสุอัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธมังมุนิราชัสสะสุนันตุสัคขโมคทัง เคกามีจรูเป คิริสิขละตเตจันตลิเควิมาเน ทีเปรัตเตจคาเมตลุวนะคหะเน เคหวัตถุมมิเขเตภุมาจายันตุเทวาชละธรวิสเม ยักขะคันทัพพนาคา ทิทันตาสันติเกยัง มุนิ วรวะจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลยัมภทันตา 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 นมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง อิเตนะสัจจวัจเจนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง อิเตนะสัจจวัจเจนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง อิเตนะสัจจวัจเจนะโสติเมโหตุสัพพทา มหากา ลุนิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัฏฐายาสัพพปานินังปุเรตวาปารมิสภาปโตสัมโพธิมุตตมัง เตนะสาจวัจเจนะมหุนตุสพุปทวา มหาการุณิโกนาโถหิตายาสัพพปานินังปุเรตวาปารมิสภาปโตสัมโพธิมุตตมังเตนะสาจวัจเจนะมหุนตุสพุปทวา มหาการุณิโกนาโถสุขายาสัพพปานินังปุเรตวาปารมิสภาปโตสัมโพธิมุตตมังเตนะสาจวัจเจนะมหุนตุสัพพุปัทวา มหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสกเกสุหราติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมาตาภิกขุสังเคนะสัตติงปัญจมาเตหิภิกขุสเตหิเพหิวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตายปุเยนะสันนิปติตาหุนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะอัตโคจะตุนังสุทาวาสกายกานังเทวนังเอตทาโหสิอายังโคภควาสเกสุวิหรติกปิลาวัตุสมิงมหาวเนมาตาภิกขุสังเคนะตติงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิ เพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาหุนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะจันนิยันนุนามยามปิเยนะภควาเตนุปสังกมยามะอุปสังกมิตวาภควโต สันติเกปัจเจกคาทาภาสยมาติ ตโคตาเทวตาตยาธาปีนามะภรวาปุริโสสัมมันจิตังวาปะหังปสารายาปสาลิตังวาปะหังสัมมิเชยะเอวาเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุ อันตราหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีมหาสมโยปวานัสสามิงเทวกายาสมาคตาอาคาตรัมหาอิมังธรรมสมยัง อาคิตาเยวะอปราชิตาสังคันติอัตโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีตัตราภิกขโวสมาทหังสุจิตังอัตโนชุกมะกังสุสาราธิวาเนตานิกาหิตวาอินทริยานิราคันติปันทิตาติ อาตะโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ เจตวาขีลังเชตวาปริคังอินตาขีลังโอหัจฉามะเมชาเตจรันติสุทาวิมาราจักขุมาตาสุนันตะสุทันตาสุสูนาคาติ อาตะโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นะเตคามิสันติอปายะภูมิงปหายามานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอาตะโคภควาภิกขุมันเตสิเอภเยนะภิกขเวทะสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาหุนติตถาคตังทัสนายาภิกขุสังคัญจาเอเตภิกขเวอเหสุงอติตามัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตาปรมายวะ เทวตาสันนิปติตาอเหสุงไสยาธาปิมหังเอตระหิเยปเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตาปรมาย วะ เทวตาสันนิปติตาวิสันติไสยาธาปิมหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ เทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ ตังสุนาทสาธุกัง มนะสิกโรธาภาสิสามีติเอวมันเตติโคเตภิกขุภควโตปจัสโสสุงภควาเอตคาโวจะ สิโลกมนุกัสสามิยัตถภุมมาตถสิตาเยสิตาคิริคัพพลังปหิตตาสมาหิตาปุตุสีหาวาสันลีนะโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมะนะสาสุทาวิ ปะ สันนะมะนาวิลาปิโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนรเตเทวกยาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอาตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนัง เตสัมปาตุระหุยานังอามนุสานัทัสนังอัปเปเกสตามัทธาคุงสหัสสังอัฏฐสัตริง ตังเอเกสหัสสานังอามานุสานมัทธสุง อัปเปเกนัน ตะมัทธาคุงทิสาสภาพุทธาหุงตัญจะสพังพิญญายะวะวะคิตวานจักขุมาตโตอมันตยิสัต ตะโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เยโวหังกิตยิสามิคิลาหิอนุปุพโส สัตตสหัสสาวยคาภุมากาปิลวัฏวาอิทิมันโตชิติมันโตวานาวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวานังชสหัสสาหิมาวตายัคขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวานาวันโตยัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวานัง สาตาคิลาติสหัสสายัคขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวานาวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวานังอิเจเตโสรสะสหัสสายัคขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวานาวันโตยัสสิโน โม โมทัมมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวานังเวสามิตาปัญจสตายัคขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวานาวันโตยัสสิโนโมทัมมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวานังกุมพิโรราชคาหิโกเวปุลสะนิเวสนังพิโยนังสตะสหัสสังยัคขานังปะยิรูปาสติกุมพิโรราชคาหิโกโสปะคาสมิติงวานังปุริมันจะทิสังราชาตตระโทปสาสติคันธปนังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิตัสสะภหาโวอินทนามามหปลา อิทิมันโตชิติมันโตวานาวันโตยัสสิโนโมทัมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวานังทักขินันจาทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิตัสสะภหาโวอินทนามามหปลาอิทิมันโตชิติมันโตวานาวันโตยัสสิโนโมทัมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวานังปัจฉิมันจาทิสังราชาวิรูปโคปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิตัสสะภหาโวอินทนามามหปลาอิทิมันโตชิติมันโตวานาวันโตยัสสิโนโมทัมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวานัง อุตาลัญจาติสังราชากุเวโลตปสาสติยัคขานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิตัสสะภหาโวอินทนามามหปลาอิทิมันโตชิติมันโตวานาวันโตยัสสิโนโมทัมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวานังปุริมะทิสังทตรัตโททักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปักโคกุเวโลอุตลังทิสังจตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทัตถระมานาอัทังสุวาเนกาปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสะอาคูวัญจานิกาสัทธามายากุเทนตุเวเทนตุวิภูจาวิภูโตสหะจันทโนกามะเสโทสะ จะ กินนุคันตุนิคันตุจะปะนาโทโอปมันโยจะ วะ เทวสูโตจะมาตลิจันตะเสโนจะคันทโพนะโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโคเจวะติมพรูสุริยวาชาสาเอเตจันเจจราชาโนกันทภาสหราชุภิโมทามนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูนาภสานาคาเวสลาสหตชกากัมภาราสตราอาคูปายาคาสหยาติภิยามุนาตตาราธาจะอาคูนาคายสสิโนเอลาวโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนัง เยนาคาราช เยนาคาราเชสหสาหรันติ ทิพาติชาปกิวิสุทธจักขูวิหายสาเตวนมัชฌะ ปัตตาจิตราสุปันนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคราชานมาสีสุปันนโตเคมมะกาสิพุทโธสันนาหาหิวาจาหิอุปวาหยันตา นาคาสุปันนาสรณมะกังสุพุทธัง